เล่นกันดีๆนะจ๊ะ อ้าว นั่งทำไมกันอยู่ล่ะเนี่ยฮะ นี่ นักเรียนนี่ฟังครูนะจ๊ะครูจะให้พวกหนูๆเล่นวิ่งเปรี้ยวกันนะเอามาตั้งแถวสิแล้วเข้าแล้ว เร็ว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 เข้มแข็งหน่อยจ้าแล้วอ้าวเพิ่งมากันเหรอเนี่ย ไปเอากระเป๋าไปเก็บซะนะจ๊ะไปสวัสดีจ้าไปเร็วเร็วเร็วเข้าหนูมาตั้งแถวทางนี้จ้าเร็ว เอานะ เอาหลีกไปสิตายจริงถอยไปถอยไปถอยไปเดี๋ยวเขาก็วิ่งมาชนกันหรอก เอามา เดี๋ยวมาทางนี้เอาเดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้ตายจริงเร็วๆว้า ไปทางนู้นจ้าไปทางนู้นไปทางนู้นไปเร็ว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 ไปทางนู้นเร็ว โอ้ยเอาละนะ1 2 3เอา <laughs> เร็ว เอาเร็ว
ครูคะ ครูใหญ่ต้องการพบค่ะ
อ๋อ ขอบใจ
ผมอ่านใบลาครูแล้ว ครูขอลาอีก5 วันเชียวเหรอ
ค่ะ
ครูลาติดต่อกันมาเกือบทั้งเดือน ดูเหมือนเดือนนี้ครูมาสอนไม่กี่วัน
ค่ะ ดิฉันมาสอนเดือนนี้แค่9 วันเท่านั้น
ครูหยุดเกินกำหนดที่ทางผู้จัดการโรงเรียนเขากำหนดไว้ให้ ถ้าหากว่าเป็นกรณีจำเป็นจริงๆผมคงจะช่วยเป็นปากเสียงแทนครูได้ ครูเล่าความจำเป็นของครู ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครูคงทราบเรื่องแม่ของดิฉันแล้ว
ครับ อาการหนักขึ้นหรือเปล่า
เปล่าหรอกค่ะ อาการไม่หนักแต่ก็ไม่ดีขึ้นที่สำคัญคือพ่อดิฉัน ในตาท่านที่เคยเป็นเมื่อคราวก่อน ตอนนี้ท่านก็เป็นอีกแล้ว
มองอะไรไม่ค่อยเห็น
ค่ะ ตอนนี้มองไม่เห็นเลย เมื่อก่อนเนี้ยพ่อช่วยดูแลแม่ให้แต่เดี๋ยวนี้ มีเพียงดิฉันเท่านั้นที่ต้องดูแล ดิฉันอาจต้องลาออกจากราชการแน่ๆเลยค่ะ
ครู ขอให้ผมได้มีโอกาสช่วยครูบ้าง อย่างน้อยครูจะได้ไม่ต้องลาออก จ้างใครสักคนดีไหมครับ ให้คอยดูแลพ่อกับแม่
ขอบคุณค่ะแต่ดิฉันน่ะคิดว่าลูกควรจะมีหน้าที่ดูแลเองมากกว่า ขอบพระคุณครูใหญ่มากค่ะที่กรุณา อ้าว นักเรียนเลิกกันเถอะจ้าฝนจะตกแล้วนะจ้าเข้าห้องเรียนแล้วไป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 เข้าห้องเรียนแล้ว อ้าวเธอเข้าห้องสิจ้า
พี่วันมองไม่เห็นมากี่วันแล้ว
ก็ เพิ่งมา2-3 วันนี้เอง
น้ำผึ้งมันไปไหนล่ะ
มันไปสอนหนังสือยังไม่กลับ เวรกรรมจริงๆว่าผัน ทำไมไม่ตายมันรู้แล้วรู้รอดไป อยู่ไป ก็ทรมานลูกเปล่าๆ เงินทองจะรักษาก็ไม่มี
ฉันก็นึกไม่ถึงว่าพี่วัน จะเป็นหนักถึงขนาดนี้ ตอนนี้พี่ลำยองอยู่ข้างบนละ
เพิ่งขึ้นไปสักพักนี่เอง เมื่อกี้ไอ้สินมันก็จะมายึดนา ที่เอาไปจำนำมันไว้ บทจะโชคร้ายมัน ประดังเข้ามาทุกด้านเลย
น้ำผึ้งมาแล้วพี่วัน
สวัสดีจ้ะนภันมานานแล้วเหรอจ๊ะ
สักพักหนึ่งแล้ว
พ่อจ๋า แม่เป็นยังไงบ้างน่ะ
คงจะหลับไปแล้วล่ะลูก
ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับน้ำผึ้งสักหน่อย ฉันคิดว่า ถ้าน้ำพึ่งตกลง พี่ลำยองกับพี่วัน อาจจะได้ไปรักษาตัวที่กรุงเทพนะ เป็นไปไม่ได้หรอกผัน ไอ้เงินทองไม่ใช่น้อยๆ ค่ามดค่าหมอ
ว่าไม่ได้นะพ่อน้าผันน่ะอาจจะมีอะไรดีๆอย่างที่เรานึกไม่ถึงก็ได้ใช่ไหมน้าผัน
ใช่ คุณเทิดเจ้าของไร่ ที่ฉันทำงานอยู่กับเขาอะ ต้องการคนสอนหนังสือลูกชายเขา แล้วก็เป็นแม่บ้านด้วย เรื่องเงินเขาไม่อั้น
อ๋อจริงๆแหละนะ
น้ำพึ่ง
อ๋อ แม่จ๋าแม่มาทางนี้แล้วแล้วแล้ว
กลับมาแล้วเหรอลูก ดีอกดีใจอะไรนักหนา
นี่
โอ้เบา
มาทางนี้จ้านี่
เบา
น้าผันนะก็มีข่าวดีจะบอก
เอาว่าไป
คืออย่างนี้พี่ลำยอง
ใครเนี่ยลุงผัน
ครูน้ำพึ่งครับคุณหนู
อ๋อเป็นครูด้วยเหรอ
ค่ะคุณหนู
แล้วมาที่นี่ทำไม มีธุระอะไร
คืออย่างนี้ครับคุณหนู คุณพ่อต้องการแม่บ้านและมาสอนหนังสือคุณหนูด้วย
บ้าแล้ว ใครต้องการ
คุณพ่อคุณหนูครับ
ไม่จริง ถ้าพ่อต้องการพ่อต้องปรึกษาฉันก่อน ตัวแค่นี้เหรอ จะมาสอนหนังสือฉัน มีผัวหรือยังอะเราอะ
คุณหนู
ทำไม อ้าวอยากจะทำงาน ก็ต้องถามกันหน่อยสิ ทำไมมีผัวหรือผัวไม่มี ห้ามทำงานที่นี่ เข้าใจ
คุณหนูครับ
อย่าเสือกไอ้หอม
โอ้ย
คือทำซ่าพอยิงหัวนอนเลย เอามา
ไม่เอาครับคุณหนู
ว่าไง ถามว่ามีผอสระอัวผัวหรือยัง
แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
เกี่ยวสิวะไม่เกี่ยวได้ไง เกิดแกไม่มีผัว แล้วมาทำสู้ซ่ากับพ่อพ่อฉันยิ่งเมาไม่ค่อยรู้เรื่องก็เสร็จแกเท่านั้น
ลุงพันธุ์ พาฉันกลับบ้านเถอะ เกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นเด็กแก่นแก้วอย่างนี้
คุณหนู ทำไมถึงได้พูดอย่างนี้ คุณพ่อเชิญเข้ามานะ นี่ถ้าคุณพ่อรู้เรื่องคุณหนูจะต้องถูกดุ
ก็ลองสิวะ ลองสิใครขืนกล้าฟ้องพ่อเป็นได้เจอกัน จำไว้นะแม่ครู แกไม่มีผัวมาอยู่ที่บ้านนี้ไม่ได้ เฮ้ยหอม ไปวะ ไปยิงนก ไปสิไออยากถูกใครยิงกระบาลแล้วไง
ไปฮะ ไปเดี๋ยวนี้นะครับคุณหนู
เอาหนังกระติกเข้าไปด้วย
ครับ
ลูกชายเขายังขนาดนี้แล้วพ่อจะขนาดไหนกันนะ
โอ้ยคุณพ่อเขาใจดีจะตายไป คุณเทิดกลับมาแล้ว คุณเทิดครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนร้อนมันไร
ลุงพัน ฉันเห็นจะไม่ไหวแน่ๆ
ไหวสิวะน้ำพึ่ง เพื่อยังไงคุณเทิดน่ะ เขาส่งพ่อกับแม่ของเองไปรักษาที่กรุงเทพได้ เองจะได้ไม่ต้องมาเป็นทุกข์อย่างนี้ น้ำพึ่งคุณเทิดไงล่ะ
เราเป็นครูเหรอ
ค่ะ
สอนชั้นไหน
ประถม3กับประถม4ค่ะ
จบจากไหน
ฝึกหัดครูประจำจังหวัดค่ะ
ดี ขนาดนี้ นี่ นั่งตรงนี้ได้ไหม ฉันจะได้เห็นหน้าเห็นตาหน่อย ขณะนี้ ฉันกำลังเดือดร้อนอยู่สองประการ ประการแรก ลูกชายฉันกำลังจะกลายเป็นคนโง่ เพราะไม่ยอมเรียนหนังสือ เขาสัญญากับฉันว่าจะยอมกลับไปเรียนที่กรุงเทพ กับย่าของเขา แต่ฉันให้อยู่ที่นี่ จนถึงสิ้นปี ฉันต้องยอม เพราะฉันรักลูกของฉัน แต่ฉันก็ต้องการให้เขาได้เรียนบ้าง เธอเข้าใจไหม
ค่ะ
ประการที่สอง ที่บ้านนี้ มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นงานบ้านไม่เป็นสับปะรดสักคน อยู่กันเป็นหมูเป็นหมา รวมทั้งตัวฉันเองด้วย ไอ้หอมเธอรู้จักใช่ไหม ไอ้หอมน่ะ
ค่ะรู้จักค่ะ
ไอ้หอมเป็นพ่อครัว อย่าว่าแต่คนเลย แม้แต่หมายังกระเดือกไม่ลง เมื่อวานให้แกงเผ็ดนก กินแล้วมันน้ำล้างตีน
แต่ดิฉันก็ไม่เก่งนักหรอกค่ะ
ก็ยังดี เป็นผู้หญิง งานบ้านงานเรือน มันต้องเก่งกับผู้ชายไว้ยังค่ำ อีกประการหนึ่ง ผัน
ครับ
เข้าไปหากับแกล้มในครัวมากินหน่อยสิ
ครับ
ทีนี้ก็ถึงข้อสำคัญอีกข้อหนึ่ง นอกเหนือจากสองข้อที่ฉันได้บอกเธอ เธอกำลังลำบาก ฉันเองก็ลำบาก เธอลำบากเรื่องเงินทอง ฉันลำบากเพราะไม่มีใครเป็นแม่บ้าน
มีเงินให้เป็นเดือนส่งคนไปหาในเมืองไม่กี่วันก็ได้นี่คะ
ฉันรู้ละ ไม่ต้องมาสอนฉัน
ดิฉันไม่ได้สอน เป็นแต่เพียงแนะนำเท่า